อธิษฐานตามพระวจนะในวันนี้ เอามาจากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 8 ถึง 16 จากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาที่รักของลูก วันนี้เมื่อลูกอ่านและใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ ที่ตรัสผ่าน อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะ ผู้ซึ่งถ่อมใจและยำเกรงพระองค์ตลอดชั่วชีวิตของเขา ทำให้ลูกรู้สึกใจถ่อม และยำเกรงพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ดูเถิดแม้อิสราเอลจะไม่สัตย์ซื่อต่อพระองค์เลย แบ่งปันใจให้พระอื่นอยู่เสมอ ตลอดเวลาในการเดินกับพระองค์ แต่กระนั้นความรักอันมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อพวกเขาไม่เคยเสื่อมคลาย เพราะพระองค์ ทรงเลือกอิสราเอล ชนชาติที่มีแค่หยิบมือออกมาให้เป็นประชากรแห่งพันธสัญญา ของพระองค์ พระองค์ ได้สัญญากับพวกเขาว่าพวกเขาจะเป็นประชากรของพระองค์ และพระองค์จะเป็นพระเจ้าของพวกเขาตลอดไป และพระองค์ก็ทรงสัตย์ซื่อและรักษาพระสัญญานั้นตลอดมา พระองค์เจ้าข้าตั้งแต่วันที่พระองค์ทรงเรียกอับราฮัมว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อ และวันที่เราได้มารับเชื่อพระองค์โดยผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ เราก็มีสิทธิ์มีส่วนที่จะเป็นบุตรของพระองค์ และเป็นลูกหลานของอับราฮัมโดยทางความเชื่อ พวกเรา จึงพลอยเป็นอิสราเอลฝ่ายจิตวิญญาณและเป็นประชากร ของพระองค์ไปด้วย ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ตรัสกับอิสราเอลในวันนี้ในพระวจนะตอนนี้จึงมีความหมายมาถึงเราด้วย เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราเช่นเดียวกัน พระองค์ตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่า ส่วนเจ้าอิสราเอลผู้รับใช้ของเรา ยาโคบผู้ซึ่งเราได้เลือกสรรไว้ เจ้าผู้เป็นลูกหลานของอับราฮัมสหายของเรา เราพาเจ้ามา จากสุดปลายแผ่นดินโลก เราเรียกเจ้ามา จากมุมไกลโพ้นที่สุด เราบอกเจ้าว่า เจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา เราได้เลือกสรรเจ้า และไม่เคยทอดทิ้งเจ้า พระองค์เจ้าข้า ลูกขอบพระคุณพระองค์อย่างเหลือล้น ที่เตือนสติลูกในวันนี้ ว่าความสัมพันธ์ของเรามาไกลแค่ไหน และมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ไม่ใช่ความดีใดๆที่ลูกกระทำเลย แต่เป็นพระองค์ต่างหากที่ทรงริเริ่มความสัมพันธ์ตั้งแต่ต้น ให้ลูกได้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เป็นบุคคลที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ เป็นลูกหลานของอับราฮัมสหายของพระองค์ โอ้พระองค์เจ้าข้าช่างเป็นเอกลักษณ์ที่ล้ำค่ายิ่งกว่าตำแหน่งใดๆที่มนุษย์แต่งตั้งให้ เพราะพระองค์ประทานความหมายในการดำเนินชีวิต พระองค์ให้คุณค่าในทุกสิ่ง ทุกหน้าที่ ทุกการงานที่ลูกทำ เพราะเราต่างก็มาต่างทำภายใต้เอกลักษณ์ที่รับมอบมาจากพระองค์ ในวันที่พระองค์ทรงเลือกและก็ทรงเรียกเรามา จากวันนั้นถึงวันนี้ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย แม้บางครั้งเราจะรู้สึกเช่นนั้นก็ตาม พระองค์ย้ำเตือนเสมอว่า ดังนั้นอย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าท้อแท้ เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะทำให้เจ้าเข้มแข็งขึ้น และจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าไว้ด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา โอ้พระองค์เจ้าข้า เหตุผลสำหรับการที่ไม่ต้องกลัว ช่างเป็นเหตุผลที่ดูง่ายซะเหลือเกิน นั่นก็คือเพราะพระองค์ทรงอยู่ด้วย และเหตุผลที่พระองค์บอกว่าไม่ต้องท้อแท้ ก็ง่ายนิดเดียว เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าของเรา และพระองค์สัญญาด้วย ไม่ใช่แค่อยู่กับเรา ไม่ใช่แค่เป็นพระเจ้าของเรา แต่พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และจะช่วยเรา และเท่านั้นยังไม่พอเมื่อเราพลาดพลั้งหรือล้มลง พระองค์บอกว่าพระองค์จะชูเราไว้ด้วยมือขวาอันชอบธรรมของพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ลูกขอบพระคุณพระองค์ แล้วพระองค์ ตรัสต่ออีกว่า อย่ากลัวเลย เจ้าหนอนยาโคบเอ๋ย อิสราเอลน้อยๆเอ๋ย เพราะเราเองจะช่วยเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น พระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ผู้ไถ่เจ้า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงทราบ สภาพจิตใจภายในของลูกเป็นอย่างดี ถึงกับใช้คำที่เรียก ตัวลูกของพระองค์ว่าหนอนยาโคบเอ๋ย เจ้าหนอนยาโคบเอ๋ย อิสราเอลน้อยๆเอ๋ย มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ พระองค์เจ้าข้า คือบางครั้ง ตัวเด็กข้างในเนี่ย ก็รู้สึกว่า เราช่างเล็กน้อยจริงๆ เราช่างไม่สำคัญ เราช่างไม่จำเป็น ช่างไม่มีความหมาย ช่างไม่มีความสามารถอะไร ช่างไม่มีอำนาจในการทำอะไร และยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น ยิ่งรู้สึกกลัว ยิ่งรู้สึกขาดความกล้าหาญ ดังนั้นขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าด้วยความอ่อนโยนว่าพระองค์เองจะช่วย และพระองค์ก็ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล พระองค์ไม่โกหก พระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ผู้ซึ่งทรงสามารถในการไถ่ตัวลูก ตัวหนอนน้อยๆที่อยู่ข้างในเนี่ย ออกจากความกลัวได้ ขอบพระคุณพระองค์ นอกจากจะยืนยันเช่นนั้น ว่ารู้จัก ตัวลูกแล้ว และกระนั้นพระองค์ยังทรงอ่อนโยน และยืนยัน ว่าจะอยู่ด้วยและจะช่วยเหลือลูก แต่เท่านั้นยังไม่พอ พระองค์ยังกล่าวต่อไปว่า บรรดาผู้ที่เกรี้ยวกราดต่อเจ้าจะอับอายขายหน้า และอัปยศอดสูอย่างแน่นอน ผู้ที่ต่อต้านเจ้าจะสิ้นค่าและพินาศไป ถึงแม้เจ้าจะมองหาศัตรู เจ้าก็จะไม่พบ บรรดาผู้ที่รบกับเจ้า จะหมดค่า อย่างสิ้นเชิง เพราะเรา คือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ผู้จับมือขวาของเจ้าไว้และบอกกับเจ้าว่า อย่ากลัวเลย เรา จะช่วยเจ้า พระองค์เจ้าข้า เหตุผล ง่ายๆ แต่เป็นเหตุผล อันทรงพลัง เหนือเหตุผลใดๆ ก็คือเพราะพระองค์คือพระยาเวห์พระเจ้าของลูก ดังนั้นลูกไม่ต้องกลัว แม้แต่บรรดาคนที่เกรี้ยวกราดต่อลูก พระองค์ก็จะทำให้เขาอับอายขายหน้าและอัปยศอดสูอย่างแน่นอน คนที่ต่อต้านกับลูกก็จะสิ้นค่าและพินาศไป คนที่เป็นศัตรูของกับลูก พระองค์จะรบแทนลูก และจะทำให้เขาหมดค่าอย่างสิ้นเชิง เพราะพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะจับมือขวาของลูกไว้ และยืนยันกับลูกว่า อย่ากลัวเลยลูกเอ๋ย พ่อ จะช่วยเจ้าเอง อย่ากลัวเลยลูก พ่อ จะช่วยเจ้าเอง และไม่ใช่แค่นั้นพระองค์เจ้า พระองค์ตรัสต่อไปด้วยว่า ดูเถิด เราจะทำให้เจ้าเป็นดั่งเลื่อนนวดข้าว ที่ใหม่และคม มีฟันหลายซี่ เจ้าจะนวดและบดขยี้ภูเขาต่างๆ ทำให้เนินเขาทั้งหลายเป็นเหมือนแกลบ เจ้าจะซัดมัน และลมจะหอบมันขึ้น และพายุจะพัดมันกระจายไป พระองค์ ไม่ได้จับมือขวาของลูก และสัญญากับลูกอย่างอ่อนโยนว่าพ่อจะช่วยลูกเอง แต่พระองค์ สัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงลูก จากหนอนน้อยๆ ให้เป็นเครื่องมืออันทรงพลานุภาพยิ่งใหญ่ พระองค์เจ้าข้า ลูกขอบพระคุณพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ ทรงเห็นศักยภาพในตัวของลูก ลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่เมื่อตัวหนอนน้อยๆ แต่ถ้าอยู่ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ก็สามารถกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลานุภาพได้ ลูกขอกลับใจใหม่ จากการมอง ที่ความจำกัดของตัวเอง แทนที่จะมองไปที่ความยิ่งใหญ่ และความรักอันมั่นคงของพระองค์ ใช่แล้วพระบิดาเจ้าข้า ลูกเห็นด้วยในสิ่งที่พระองค์ตรัสว่า ส่วนเจ้าจะปิติยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า และภาคภูมิใจในองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล นั่นคือใจปรารถนาของลูก ที่จะปิติยินดีในพระองค์ และภาคภูมิใจในพระองค์ ที่จะกล้าหาญขึ้นในการประกาศเกียรติของพระองค์ ประกาศเกียรติของพระองค์ กับทุกคนที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เข้ามาในชีวิตของลูก ในทุกๆหน้าที่การงานที่พระองค์ทรงอนุญาตให้ลูกทำ ลูกจะปิติยินดีในพระองค์ ภาคภูมิใจในพระองค์ และกล้าหาญขึ้นในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ เป็นเครื่องมืออันทรงอานุภาพในพระหัตถ์ของพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้สำหรับพระสัญญา สำหรับความรักมั่นคง สำหรับความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่มีต่อลูก ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน